สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ หกพัน กว่าบาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Nissan teana สองร้อย XL เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ push start นะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทค่ะพวงมาลัย multifunction นะคะ รถสวยน่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะเติมน้ำมัน อี สิบ ได้ด้วยนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะเนี่ยตอนหลังด้วยนะคะ รถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยนะคะ เครื่องยนต์ สองพัน เบนซินค่ะ สภาพดีค่ะ พร้อมใช้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ สเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยค่ะ สเกิร์ตรอบคันเลยค่ะ แล้วก็มีคิ้วโครเมียมนะคะ สภาพดีค่ะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ full option เลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ใครกำลังมองหารถหรูหรากว้างขวางนั่งสบายนะคะ แนะนำรถคันนี้เลยนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คันนี้ลายไม้รอบคันเลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ Nissan teana สองร้อย XL เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ